ก็สวัสดียามบ่ายๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาจะบ่าย 3แล้วครับ ก็เมื่อเช้าผมรับงานเจ้าหนึ่งไว้ แล้วทีเนี้ย เขาบอกว่ารอของมาก่อนนะครับก็จะเอาไปส่งลูกค้าเขาบอกตอนนี้มันเป็นเวลาบ่าย 3แล้ว ผมก็เลยจะไม่เอาละ เขาโทรมาบอกเดี๋ยวบอกแกเรียกรถไปเลยนะครับเรียกแอปไปเลย ว่ามันรอไม่ไหวครับมันจะให้รอทั้งวันมันก็คงไม่ได้นะทุกคน ก็ตอนนี้ผมได้งานอยู่บางบัวนะครับ ไป เส้น แหลมฉบัง งานเจ้าเดิมนะทุกคน ที่เคยทำคลิปให้ดูตั้งแต่ นานแล้วแหละ เป็นลูกค้าคนจีนนะครับปลายทาง ก็ผมเคยได้ จากไหนนะรอบนั้นนะจำไม่ได้ไอ้สมัยดำ มาลง ที่เดียวกันนะครับปลายทางแกให้ทิปมา60 บาทมั้งรอบนั้น ใจดีนะครับคนนี้ใจดี อันนี้ที่นี่เขาเรียกรถเขาใส่ขับยกให้ด้วยนะครับ ก็ไปรับไม่ไกลครับทุกคนประมาณ2 กิโลนะครับอยู่เส้นบุรพานี่เอง ก็วิ่งหาข้าวนะครับไม่ได้คิดอะไรมากนะครับวันสองวันเนี้ยว่าไม่มีงานออกนะครับ ถ้าได้งานแอปแต่เช้าก็จะเข้าในกรุงอยู่ครับวันนี้มันไม่มีนะครับเมื่อเช้า งานนี้ก็ไม่ชัวร์ ก็งานไหนไม่ชัวร์ผมจะตัดทิ้งเลยนะทุกคนผมจะไม่เอานะ ก็คือรอบหลังผมก็จะไม่วิ่งนะครับถ้ามันไม่ชัวร์ หนึ่งมันต้องชัวร์เรื่องเวลาด้วยนะครับ ทำไมพี่ออกมากินเลนจังเลย โทรมาเดี๋ยวบอกแกครับว่าให้แกเรียกแอปเลย ก็นึกว่า เดี๋ยวจะบอกว่าก็นึกว่าพี่จะไม่ส่งซะแล้วมันค่ำแล้ว มันบ่ายแล้ว ก็นึกว่าขึ้นสักบ่ายโมงกำลังดีวิ่งใกล้ๆนะครับ งานนั้นนะ แต่ผมเปิดราคาไปมันก็พอได้อยู่ ก็ไม่เป็นไรครับ ไว้รอบหลังค่อยว่ากันนะครับ ก็รับของเรียบร้อยทุกคน ก็57กิโลเมตรนะครับ ถึงปลายทางใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะ ขาประจำเส้นลงแหลม ไป เดี๋ยวเดินทางกันครับผม เดี๋ยวด่วนไป20 บาท ไม่รู้ว่าแอดมินผมกลับมายังแอดมินนัด เขาอยู่แหลมฉบัง ก็ผมอยู่คู่ขนานบางนาตราดนะทุกคนแถวก่อนถึงเส้นบ้านเก่าพันทองนะครับ อะไรกันอีกเนาะ งานใหญ่ โอ้ยพากันไปจับกวาง2ตัว พากันไปจับกวางลูกค้าเรียกงานทุกคน <laughs> ผมขอขำก่อนได้ไหม ลูกค้าเรียกงานจากระยองมาบางปูใหม่ใช่ไหมทุกคน <laughs> แล้วประเด็น เราก็นึกว่ากวางรูปปั้นใช่ไหมทุกคนดูดิ กวางตัวเป็นๆด้วยอ่ะประเด็นนะ <laughs> แล้วจะเอามาไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย ปวดหัวเลย <laughs> ไอ้คนรับงานก็รับแบบ <laughs> พี่พรแกก็รับแบบสุดเลยรับงาน <laughs> ไก่ยังพอทนเนี่ยอันนี้กวางนะทุกคนกวางตัวเป็นๆด้วย <laughs> ทำไปทั่วเยอะ <laughs> ขำกากเลยผมถ่ายรูปส่งมา ว่าลูกค้าเรียกงานสุดแล้วคนรับงานสุดกว่าอีกนะ <laughs> ไปไล่จับกวางช่วยกัน ทำไป อย่าหาทำนะทุกคนอันนี้ผิดกฎนะครับ โอ้บรรยากาศฉะเชิงเทรา โอ้ราคาโคตรได้เลย ไปหน้าเมือง39กิโลราคาตั้ง700อะ สุดเกิน39กิโลราคา700กว่าบาท770กว่าบาท อันนี้ผมวิ่ง56กิโล700เหมือนกัน แนะนำนั่นบ่เนาะขอค่าเมยแลนอะไรน้ำเดือ ถ้าอยู่ใกล้กันนี่มันเลยครับทุกคน นัดอยู่นี่นัดอยู่พัทยาพี่พรอยู่ระยองพี่พรเป็นคนรับงานตอนนี้ <laughs> ถ้าอยู่แถวพัทยานี่ไปไล่จับช่วยกันนี่มันเลยนะผมบอกเลย คันนั้นเขามีเด็กรถด้วยงานออกไปชลบุรีเยอะนะครับวันนี้จากกรุงเทพ ส่วนงานเข้าก็ ถามว่ามีไหมมีครับแต่มันน้อยนะครับ แต่ว่าพี่พรแกไปแกได้งานกลับทุกรอบเลยไประยอง ส่วนผมไปไม่ค่อยมีงานกลับนานๆมีที มันแล้วแต่จังหวะครับแล้วแต่ช่วง โอ้โห ก็ทางด่วนรถติดครับทุกคนบวก9 นาที ก็เลยวิ่งคู่ขนานนะครับคู่ขนานบวกแค่ตรงไฟแดงหนองยาบูนะครับรถมันเยอะ ไปเถอะ ไปเลยพี่ไปเลยพี่ขึ้นไปเลยข้างซ้าย ผมเปิดไฟเลี้ยวนะแต่แกไม่ยอมยกเมื่อกี้ แกขับอยู่คว่ำเลนนะ มันจะเอาเลนไหนก็ไม่เอาผมก็เลยตัดสินใจไม่ถูก ผมก็เลยไม่ออกไป ว่าจะแอบให้แล้วแหละเมื่อกี้ ส่งให้ใครดูใครก็ขำลูกค้าเรียกลาล่าไป รับไปนี่ไปรับกวง หัวจะปวด โอ้โห ไปตัด แคปไว้ก่อน ไปตัดเป็นปก ยูสทูป อะไรนะ บางงานราคาปกติยังมี3 บาท <laughs> ลูกค้าก็เป็นชาวต่างชาติอีกเอา แต่ละอย่าง ก็งานนี้เก็บเต็มนะครับ747 บาท วิ่งประมาณ56 กิโล57 โล แล้วก็ หักแล้วมันเหลืออยู่ประมาณ615 บาท น้ำมันไปกลับ200เหลือ400 <laughs> ขามา100ขากลับ100ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะทุกคน วิ่งงานแอป ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอา เพราะว่าผมไม่ได้วิ่งแอปเป็นอาชีพนะครับ ก็เฉลี่ยงานนอกใส่เอานะครับส่วนมาก แอปจะเอามาใช้เติมน้ำมันใช้กินซะมากกว่านะครับส่วน จ่ายค่างวดรถจะเป็นงานนอกนะครับ ถ้าคนที่วิ่งประจำก็วิ่งแต่ในกรุงเทพครับชัวร์สุด ก็ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน 16:11 น.ชะลอรถเลยครับพี่เขาจะเลี้ยวเข้าลานตู้นะครับ ตรงนี้มีลานตู้ลานหนึ่งอยู่ ออกขวาก็ไม่ได้นะทุกคนถ้าผมออกขวาไปอะ ผมก็ต้องเลี้ยวซ้ายแต่ผมก็ต้องออกเหมือนเดิม เพราะว่าหลังไม่มีรถแล้ว อยู่ไหมเนาะจำง่ายครับ อยู่ข้างกับ อันนี้เลย เลยร้านแบตเตอรี่ไปหน่อยนึง ชึบ โอ้ โอ้โอ้ หรือว่าเลยเดี๋ยวผมดูกันนะทุกคนแป๊บนึง ถึงแล้ว อันนี้อะไร 999/23 ห้องนู้นห้องสุดท้ายถูกแล้ว แต่ไม่มีคนอยู่
ฮัลโหลค่ะ
ครับผมเอาของมาส่งครับ
ส่งที่ไหนคะ
ศรีราชาครับ
ศรีราชาอ๋อถึงแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแล้วครับ
อาสักครู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเบอร์เดียวกันเกดู ก็เดี๋ยว รอให้ลูกค้าคนเรียกรถนะครับติดต่อลูกค้ามาที่นี่นะครับทุกคน เกียร์น่าจะอยู่อู่ข้างในนู่นน่ะ มันมีของเกียร์มีอู่นึงอยู่ข้างใน ตรงขาเข้านะครับ ที่ว่าออกไปทะลุปั๊มปตท.แหลมฉบังขาเข้าได้นะครับ ก็รอพักหนึ่งครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเข้ามา ผมก็นึกว่าเกียร์ใส่เบอร์นี้ไว้ทีแรกปกติ มันมีงานตัวหนึ่งที่ผมรับมาจากสแมดำมานี่แต่ว่า ฝั่งเนี้ยเป็นคนเรียกรถ แต่ว่างานที่บางวัวมาส่งเนี่ยฝั่งบางวัวเป็นคนเรียกรถให้นะครับ ก็จะสับสนนิดหน่อย ก็รอสักพักหนึ่งทุกคน ก็ตอนนี้ 16:14 น.นะครับ ก็จบงานไปที่เรียบร้อยครับทุกคน ก็แกอยู่ข้างในนะครับแกไม่ได้อยู่ที่อื่นแกปิดประตูบ้านไว้ ลูกก็ไม่ได้ถ่ายลงเฉพาะในแอป แกบ่นเมียแก อะไรของแกก็ไม่รู้ ลูกค้าให้ทิปมา20 บาท นะใส่ขับยกมาด้วยให้ทิปด้วย20 บาท เมียแกจะนับให้พอดีเลย แต่แกว่า ให้ทิปไปเลยแกบอกแกบ่นเมียแก พอดี ได้ค่าอาหารแมวมื้อแรงแล้วทิป20 บาท ก็เดี๋ยว รอทีมงานมาหานะครับ อยู่ที่ พัทยากำลังตีรถขึ้นมาเดี๋ยวนัดเจอกันที่ปั๊มปตท.ศรีราชาแหลมฉบังขาเข้ากรุงเทพนะครับ เลยด่านหนองขามไปหน่อยนึง ก็ทีมงานลงมาวันนี้2คัน3กับผมแอดมินลาล่าทั้งหมดนะครับแอดมินคนรัก Lalamove Thailand ทั้งหมด3คน อีกคนนึงอยู่ ป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ อันนั้นเขาทำงานประจำนะทุกคนไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่หรอกคนนั้น ส่วน2คนออกมาวิ่ง ลาล่าเต็มระบบนะครับวิ่งงานตู้ทึบเต็มระบบแล้วก็จะได้เจอกันบ่อยหน่อยครับช่วงนี้ ก็ส่วนงานลูกค้าเจ้าที่ว่าถุงมือนะครับไปอมตะเกียร์โทรมาบอกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขึ้นงาน 8:30 นนะครับ วันนี้ของมาไม่ทันเกียร์บอก ก็ตามนั้นครับเพราะว่าพรุ่งนี้ยังไม่มีงานวิ่งนะครับ เข้านิคมอมตะพรุ่งนี้ดีหน่อยแต่มันรับใกล้บ้านนะครับ ก็กำลังจะยูเทิร์นออกไป คู่ขนานมอเตอร์เวย์หมายเลข 7นะครับมุ่งหน้า ด่านหนองขามนะครับ เพื่อที่จะไปเข้าถนนหน้าบ้านนะครับ รถเยอะซะด้วยตอนเย็นๆ โอ้ คันนู้นก็รองาน กองกันอยู่นี่2 คัน 3 คัน นู่นคันหนึ่งจอดหน้าเซเว่นทุกคน ไอ้คันนั้นนึกว่าเกียร์เข้าไปเอางานเห็นงานเด้งก็นึกว่าเกียร์ไปรับงาน รถรอรถรอ จอดข้างรถรอ นี่ลาล่าอันนั้นกระบะ เอ้ยกว่าจะเจอกันแต่ละวัน หาแต่มองพ่อกันทีมงานนี่ งานการบริเวณ ถ่ายภาพปกก่อน เออ
เปิดไฟรี เปิดไฟรีแหละ เรื่องที่น่าเห็น งานไม่ทำรำอย่างเดียว วิ่งงานไหม
หืม
มา เสียง นี่ นี่
ไหนไหนไหน
นี่ใช่เราไปแอบมา โอ้ยเดี๋ยวอื่น ไปถาดท่อง
เพื่อนรถกูได้กระช่างปะ
เดี๋ยวหมดอ่ะ